ไปคลอดอยู่โรงหมอ
แม่นเกือบบ่ทัน เพราะว่า อันเพิ่นเว้าว่า น้ำข้าวปลามันขุ่นแรงแล้วก็มันพันคอ
เอ้าคือว่า
แม่พันคอโดย แล้วก็จนหน้าแหล่แบบหน้าก่ำเบิดเลย แบบช้ำเบิด
อ๋อ
แล้วทางคันหมอผู้
ฮู้หนาวแท้นี่พวกแหละนี่ค่ำมาบัดยังเย็นจ่อยจ้อยนี่พี่น้องเอ้ยขี้ง้อเด้อาบน้ำนี่เนาะ เซ็นซะบ่มื้อแลงนี่เนาะ สิบ่บอกลูกหรอกเมียหรอกพี่น้องเอ้ยเซ็นไว้แล้วก็ บอกว่าอาบแล้วว่าซั่นเนาะเพิ่นจังสิให้นอนนํพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะพบเจอกับบ่าวเสียงพี่น้องเนาะ อยู่หมู่บ้านมักกะทันคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ บ่ดีบ่เสียงก็สิเข้าไปเยี่ยมไปยามอัปเดตเบิ่งทาง สาวพลเนาะทางเมปุ้งเฮานั่นแหละพี่น้องล่าสุดนี่ก็ คลอดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยป้าเป็นนี่ใดเนาะทางคนน้อย คลอดง่ายบ่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นคลอดอยู่บ้านบ่หรือว่าคลอดอยู่ห้องหมอพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำหนักกิโลเท่านั้นเท่านี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวไปถามเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยคนน้อยแข็งแรงดีบ่ พุ่นแหละอยู่เฮือนหลัง อยู่โซนข้างล่างพุ่นแหละพี่น้องเนาะที่บ่เสียงไปอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งน้ำกันก่อนหน้าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปวันนี้พี่น้องเอ้ยไปถามอัปเดตเบิ่งน้ำกันเนาะบ่เสียงก็ซื้อผ้าอ้อมแล้วก็ สบู่อาบน้ำมาเนี่ยเนาะแล้วก็ข้าวต้มขนมเนาะมาฝากทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่ว่าบ่เสียงสิเข้าไปหาทางวาพัดเฮาก่อนเนาะก็ซื้อปิ้งไก่แล้วก็ ข้าวต้มขนมมาให้ทางน้องๆเพิ่นนํเนาะทางน้องบอมน้องบีมหั่นแหละพี่น้องเอ้ยพอได้อยู่ได้กินเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยไปครับไปชมเบิ่งนํกัน เนาะพี่น้องเนาะเปิดกล้องมากะ ผู้ บ่แม่นว่าบ่เสียงตั้งอยากตั้งชื่อหมู่บ้านได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าแต่ละกกแต่ละงานี่โอ้ยตั้งผลึกพลามเดี๋ยวเราได้พี่น้องเอ้ยหมากนี่มึงเนี่ย เป็นเปียงอยู่แล้วก็บ่ได้ แมงได้ อันนี้อีกพี่น้องเอ้ยเนี่ยสดๆเลยนี่ นาๆเลยนี่เนาะย่ำนี่ โอ้เสียง คักๆ เป็นเปียงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้สะอ่อนหยังสะอ่อนแต่หมากนี่แหละพี่น้องเอ้ยหมากกระทันนี่แหละเนาะพุทธานี่แหละ เอานี่แหละเนาะ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนพี่น้องเอ้ยจังให้เพิ่นมาเอาเนาะบ่เชียงซื้อมาฝากเพิ่นเข้าไปบอกเพิ่นก่อน คำแรงคำมืดเนาะอาบน้ำอาบในเด้นี่ ทุ โอ้พี่น้องไอ้กกนี่กะ ผักง่ายเนาะ อ้าวเนาะใช้
ลงไหนลูกลง
ตาเจ้าบ่นี่ลมกันหนาวซ้ำนี่ จะอาบน้ำได้บ่นี่
อาบเมื่อคืนน่ะก็ไปอาบกลางคืน น้องบีมไหมพี่ลูก
โดยใช้ผู้หนึ่งได้
น้องบีม
<laughs>
คุ้มให้พ่อพาไปบุญ
เนาะ เอาเนาะคอยคำหนูแรงบ่ได้จังว่ากัน
สบายดีดิ
สบายดีล่ะ นะทั้งประพัดน้ำพี่น้องเนาะแล้วก็ทั้งสาวเมฆน้ำเด้อเนาะใช้คนน้อยได้สะนอนบ่
แม่น
แม่นเพิ่นนอน
นอนอยู่ใน
เลย <laughs> ไปอาบน้ำเนาะ
ไอแหละ แม่นเจ้าหน้าที่เพิ่นไปอาบตะเวน
อาบน้ำอาบใน
โดย
เพิ่งใช้หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำบ่นั่นน่ะ
แม่น
ป้า เอาพี่น้องเอ้ยช่วยกัน ทำตามหน้าที่เนาะ
โดย
ทางว่าพัดนี่จะเน้นนี่สุรานี่เพิ่นสิไปเอาแต่น้ำ
แม่นเจ้าหน้าก็ฮดสวน
แม่น
จังได๋ก็หดสวนอีกนี่ หดสวนแล้วแล้วก็ โอ้พี่น้องเอ้ย หลายอย่างเนาะเรานี่ ทางนี้ก็หนึ่งเข่า โธ่ใช้หม่องจุหนึ่งเข่านะ
อยู่พู้น
อ๋อโธ่
เอาพาหมอมาดิ
โอ้นี่เนาะจุใส่เตาเลย เตาแบบในโพนเลยเด้นี่
แม่
แม่น
ในสิขังลมเพิ่นอยู่เสื้อสังกะสีขัง
คักแน่นี่เด้อนี่เนาะ
เออพอแหละมีแต่เอาน่ะข้าวเย็นมาใส่แล้วก็ เอาพาหมอมาอับ
ปิดไว้เนาะ
โดย
โอ้อันนี้แหละพี่น้องอยู่บ้านเฮาถ้าอยู่ไร่อยู่นาก็แบบนี้แหละที่เพิ่นเฮ็ดเตา โอ้
มันล่มบ่แซงก็เลยขุดแบบนี้เอา
เนาะ
โดย
คักๆๆๆอ่ะหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วก็พอดีแล้วซะเนาะผู้เชงซื้อปิ้งไก่มา กับข้าวต้มขนม นี่แหละไว้กินอยู่นำกันเนาะเพิ่มเติมเนี่ยก็ถ้าว่า
โดย
มีหมังหุงหมังไห้ก็ดูว่านั่นก็พากันตำเพิ่มอีกเนาะ
แม่นเอาผงมาตำ
หมังหุงมาตำกินกับปิ้งไก่โอ้คักเด้เนาะ
ก็พอดีข้าวแลงเลยบ่เสียงเอ้ย
ข้าวแรงจบเลยเนาะ
แม่น
เอาข้าวฮ้อนๆนี่แหละพอดีแต่หนึ่งแหละฮ้อนๆแล้วก็ เอาลูกอาบน้ำอาบในแล้วเนาะให้เพิ่นอาบน้ำอาบในก็จังพากันกินข้าว
โดย
ไปเที่ยวงานบุญอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้ไป รถมันก็ไปยากมันอันนั้นติดยาก
อ๋อ
ลีนเพิ่นก็ย่อย
คันว่าไปก็
ก็ แม่น
มันไปกลางคืนรถล่างนี่มันหลายเนาะ
แม่นคันไปก็สิพาน้องเพิ่นไปแต่เว็นก็
โดย
คัน
พังเบิ่งมื้อสุดท้าย
ไปตอนเว้นเอาเนาะสั่นกันเนาะ
แม่น มื้ออื่นนี่สิขายกระทันก่อน
เลาะชมเที่ยว
ก็ได้ก็สิขายกระทันมื้ออื่น
ขายพุทราก่อนเนาะยังหลายใช่ไหมนี่กะ
แม่น
ทุ บ่ได้สะออนหยังสะออนแต่หมากนี่แหละเนี่ยบ่เสียงกันยังว่า
บ่ได้ขายแต่โดนน่ะได้บ่เสียงเอ้ย
โดย
เป็นทิศปลาย2ทิศแหละ
เนาะ
เพราะว่าค่านำหอแล้วก็ลูกบ่สบาย
เวียกงานหั่นแหละเนาะ
ก็เลยบ่ได้ขาย แม่
เอามื้ออื่นจังว่ากันซะเนาะ
โดย
ขายพอได้
ซื้อนมลูก
ซื้อ นมลูกและซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละเนาะ
นมลูกก็พอดีเหลือสุดท้ายเหลือ2กล่อง โดย
โดย
ว่าสิเปลี่ยนรสหวานให้เพิ่น รสจืดเพิ่นบ่อยากกินแหละ
โอ้ยบ่ได้เด้ถึงกินรสจืดได้เด็กน้อยรสหวานนี่มันเพิ่นฮ้องว่าอิหยัง มันก็สิบ่ดีต่อสุขภาพปานใดแต่ว่าถ้าเราเว้าความจริงนะ
หากว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นอันน่ะคืน
ว่าส่วนหลายนั่นเด็กน้อยน่ะเพิ่น
เพราะว่าส่วนหลายเพิ่นกินนมจืดนี่เพิ่นบ่อยาก
แม่น นม
เพิ่นบ่กิน
เด็กน้อยทั่วไปนะเขาเพิ่นบ่อยากดอกนมจืดนะเพราะว่ามันจืดน่ะมันบ่แซ่บ
แม่น
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเคยกินข้าวต้มขนมแนวหวานเด้เดี๋ยวเพิ่นสิติดไปแบบนั้น
แม่น
บัดมื้อก่อนนั้นบ่าวบัวเพิ่นซื้ออันรสหวานมาให้แพ็กหนึ่งเพิ่นบ่รู้
โดย
มากินบัดซัดเอื้อๆเข้าเอ้าว่ะ รสจืดกินแล้วกินแล้วเพิ่นแบบคายออกมันหยังออกนะ
เพิ่นกินแล้วเพิ่นทนออก
แม่ก็เลยว่าอยากเอารสหวานมาลองเบิ่ง
และ สิเปลี่ยนรสหวานให้เพิ่นลองเบิ่ง
รสหวานนี่ก็โอ้ถ้าเด็กน้อยส่ำนี้ก็บ่แนะนำปานใดนะเพราะว่า
โดยหากเฮ็ดได้เราก็จำเป็นหั้นนะ
แม่นเพิ่น
รสหวานกับรสจืดมันก็บ่ได้แตกต่างกันดอกแต่ว่าเรา
แม่น
พยายามให้เพิ่นกินรสจืดน่ะดีที่สุดอะโรคภัยมันก็สิบ่ค่อยนี่ปานใด
โดย
มันบ่หวานเนาะ
เอ้ามันบ่หวานเด้
โดย
ต่อมาก็สุขภาพ
โดย
แม่น
เพิ่นก็สิได้โตสูงอีกมันว่านมจืดนี่มันเป็นที่ เพิ่นฮ้องว่าให้เด็กน้อยตัวยืด
แม่น
เอาซะเนาะจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่เนาะกินใช้น้องบอมน้องบีมไปอีกเลย
น้องบอม
เพิ่นไปแล้ว
ดูเนาะเอาบ่เป็นหยังซะเนาะทางบ่พัดไปเอาอันนั้นนำบ่เชียงก็ได้
โดย
บ่ได้สิเข้าไปหาทาง น้องฝนก่อน
อื่นนี่สิลองมันตัวส้มๆนี่
<laughs> สิไปเข้าไปเยี่ยมไปยามทาง คนเพิ่งคลอดใหม่ก่อนเนาะแม่ลูกอ่อน เนาะ
ก็คือมันน่ะดังๆเพิ่นอันน่ะโพด
เอามันยาวเด้เนาะ
เพิ่นเหลือยาวโพด
คอนยาวมันก็พัด
เดี๋ยวเราละย้านแบบมันล้มย้านมันอันนั้น
แม่น
เพิ่นเวลาลงมาแล้ว
ย้านเพิ่นหักเพิ่นแบบตีขึ้นนะว่าซี้
ตีขึ้นหั้นนะ
ถึงมันหักเลยเนาะ
แม่น
แม่น
เพราะว่าทวนมันอันนั้นแน่เนาะ เนาะ เอาซะพี่น้องเอ้ยพี่แหละมาก็บ่บุญหักบ่บุญเพิ่นไปหาแม่ปุ้งก่อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมา หาตอนค่ำตอนแลงหั่นแหละ ทางแม่น้องมวยนี่ก็ทันได้มาเนาะ นี่เอากกนี่ไปยังไปขายให้พัด
มันขาดบ่บ่เสีย
ผาดบ่
แม่นบ่เสียงลอง
แต่ว่ากินหมากนึงกินนี่ก็แค้นได้
มันขาดมันบ่เป็นน้ำ
<laughs> น้ำบ่ค่อยมีแน่มันเด้นี่แน่
โดย มันสิฝาดๆแบบมันสิเหนียวปากคือ โดย
เนาะ เอากกตัวที่มันแซ่บหั่นน่ะเนาะแต่ว่าถ้าว่าเฮาบ่นั่นก็ได้คือกันหมากกกตัวนี้ก็
แม่น เราไปเอาอยู่พู้นทางลุงเลื่อย
โดย
ไปแต่เช้า
เอาเนาะแนวอยู่แนวกิน มาเกี้ยงแล้วก็ข้าวต้มขนมแล้วก็ปิ้งไก่เนาะ
ขอบมกขอบใจเด้อบ่เสียงเด้อ โดย
ได้เอา ไว้ให้สู่ลูกสู่เต้ากินตอนค่ำตอนแลง
น้องบีม เล่นเบิดมื้อในโรงเรียนเพิ่นพัก
เล่น เรียนหยุดได้ลิ้นบุญเนาะ
แม่น
เอาล่ะนี่เด้อบ่เชียงซื้อต้มขนมมาฝาก
โดย
พากันไปอาบน้ำเด้อวันนี้เด้อ ไปอาบน้ำแล้วก็ พากันมากินข้าวอย่าเล่นลายจอยไปเลยฮะ <laughs> เอาเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวบ่เชียงผู้ใดสิเข้าไปหาทางแม่ปุ้งเพิ่นก่อนเฮ้ยบ่แม่นเด้เนาะเพิ่นคลอดเด้อเนาะ
โดย โดย แม่นแม่ลูกอ่อน
ทางแม่ลูกอ่อนนะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาอัปเดตเบิ่งนำกัน
โดย
เอาโอเคเนาะซะเนาะ
อาสังกะขอบมกขอบใจเนาะบ่เสียงเนาะโดยสบายดี
โดย เอาเนาะเดี๋ยวบ่เชียงเข้าไปหาเพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นละ ป้าโธ่เนาะพี่น้องเอ้ยลมบ่อยๆอันนี้เนาะคำแรงลงมานี่ เอามาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะ บ้านเฮือนซาน ตีซนตีเซาเราเนาะผู้ แพยางปิดกั้นอ้อมหมดเลยป้าโธ่ เอาเนาะใครดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีแพยางปิดกั้นอยู่น่าจะอุ่นอยู่ดอกเนาะ บานนี่น่าจะแม่นทั้งพ่อน้องน้อยเพิ่นบาดนี้เนาะ
เจ้าสบายดี
เอาสบายดีเด้อบ่าวเด้อ
โดยโดย
เพิ่งเห็นตัวจริงบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเนาะอันนี้ จุไผ่
แม่น ไฟหม้อกำให้เมียนี่ล่ะ
หม้อกำเนาะ
หม้อน้ำอาบ
หม้อน้ำอาบ โอ้ใช่อย่างแน่นี่ฮะบ่าว
มีแต่ใบนาดได้อันนี้ฮะ
ใบนาดบ่
ใบนาดแม่น
โอ้ใช่หม้อคือนั่นแท้นี่บดมันอาบ มือจักเทื่อนี่
จังว่าแล้วตัวนี้บ่จักนำเพิ่นคือกันเดะ
ประมาณ
ประมาณ
ชั่วโมงหนึ่งบ่
2-3เทื่อนี่ละอาบก็ได้
โดย แต่ว่านี่เราต้องต้มให้มันร้อนตลอดได้นี่เนาะ
แม่นต้มร้อนตลอดแบบสิเบิดแล้วก็เติมใส่ สิเบิดแล้วเติมใส่หั้นนะ
โดย
เพิ่นก็อาบ
เอาง่ายๆซะนี่เพิ่นอยู่หม้อกำแบบ กำ หม้อไผ่เนาะคันสิเว้ากันเนาะ
แม่นหม้อไฟกำร้อนอันนั้นฮะแม่น
กำร้อนบ่แม่นอยู่แบบหม้ออัน
บ่แม่นกำเย็น
กำเย็นเนาะ เอาบาดนี้ ใช้อันคลอดอยู่ไสอันนี้ฮะ
คลอดลูกบ่
แม่น
คลอดอยู่โรงหมอ
อยู่ห้องหมอบ่
แม่นๆ
โอ้ ก็รุ่นนำกันแต่หึงๆตั้งแต่เกี่ยวข้าวพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นสิคลอดตอนนั้น จนเลยมาฮอด 2 เดือน
ถ้าละถ้าบ่คลอดจักเทื่อ
แสดงว่านี่เพิ่น จำเดือนผิดนะอันนี้เนาะ
ยันแม่นอยู่ตัวนี้ก็
ตอนนั้นนะ จำเดือนผิดยังบ่ทันได้ฮอดเวลาเพิ่น โอ้สบายดีน้องล่ะ
สบายดีเพิ่นนะ
เอ้ยเนาะ
นี่ก็คลอดกับเพิ่นใช้ยาเด้คลอดกันนั่นน่ะใช้ยาบังคับให้ออกอะนะ
อันนี้บ่
แม่น
โอ
ก็ฉันก็
้
คือสิยังบ่คลอดอยู่หั้นแหละ
ใช้ยาเร่งเอาอันนี้เนาะ
แม่น
โดย ใช้อยู่ของหมออันนี้เฮานี่บ่
โรงหมอแขวงนะ
หมอแข็งเฮานี่เนาะ
แม่นๆ
โดย เอาซะเนาะเดี๋ยวไปเสี่ยงเข้าไปหา เพิ่นตัวจริงก่อนอยู่ในเพิ่นแหละเนาะ
โดยๆๆ
พยายามปิดกั้นเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย เว้ากับหมอกรรมหมอเวรนี่โยเนาะ ควันกลุกกุกกัวเด้จัก สิอยู่จักมื้อจักคืนอันนี้เนาะ
จังว่าบ่จักนำเพิ่นตัวนี้ก็ได้
เอาอยู่หลายคืนก็
ถามเพิ่นเพิ่นจักแม่น
ร่างกายก็แข็งแรงเนาะถ้าอยู่หมอกรรมแบบซี่พี่น้องร่างกายมันก็สิเซาไว
แม่น
เป็นแผลเป็นหยังกะ ว่าเป็นอาบน้ำอุ่นเด้ โอ้เนาะ ใช้ทางเข้าอยู่ทางไหนบาดนี่ ทางนี้บ่
ทางหน้าทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้
เข้านี่บ่ เอาเนาะเดี๋ยวไปเชียงเข้าไปผู้ใดในก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาบัดนี้เนาะใช่ดิเนาะ มือนั่นมือนี่อยู่บัดนี้เรียบร้อยเนาะ โธ่ เอาสบายดีเด้อ
สบายดี
อีกรอบหนึ่งน้องล่ะเนาะ โธ่ ขออนุญาตเบิ่งก่อนเนาะ นอนอยู่นี่เลยเนาะ
โดยนอนอยู่นี่เลย
เลยอ่ะเดี๋ยวบ่เชียงอันขอนี่ไม่แน่ใส่เสื้อเจ้าข้างล่างหั่นแหละ
แม่เจ้าแม่
โดยเนาะเอาได้จักมื้อจักยามแล้วนี่ขออนุญาต
อันนี้ก็สิเว้าก็12 โมงปลายวันเสาร์ว่าซั่นซะ
วันเสาร์
วันเสาร์ก็ต้องเป็นวันอาทิตย์บ่เสีย
อ๋อ
ก็12 โมงปลายเลย
โอ้แสดงว่านี่อัน3มื้อได้นี่เนาะ2มื้อบ่
2 มื้อ
2คืนเนาะ
แม่น
มื้อที่3มื้อนี้เนาะ
แม่น
ไปคลอดอยู่ห้องหมอ
แม่นเกือบบ่ทัน เพราะว่า อันเพิ่นเว้าว่า น้ำข้าวปลามันขุ่นแรงแล้วก็มันเหลือน้อยเนาะทั้งมื้อวันพฤหัสที่ สลาพาไปมื้อน่ะ ไปแบบไปกวดซื่อๆเนาะเราก็บ่ได้ว่า มันสิเป็นแบบนั้นหั้นนะ ทั้งไปโรงหมอแขวงเพราะว่าหลายๆคนก็แนะนำหั้นนะก็เลยไป ไปแล้วพวกเพิ่นว่าน้ำข้าวปลาแต่มันขุ่นแล้วก็มันเหลือน้อย
โดย
และเพิ่นว่าไปคลอดเลยเด้อทางเราก็ เอาใบที่เพิ่นแจ้งไปหาแพทย์ใหญ่ แพทย์ใหญ่เพิ่นละว่าได้นอนเด้อลูกว่า จะเมือเอาศีลเด้อว่า เอ้าว่า อันเปลี่ยนเป็นมื้อใหม่ได้บ่แม่ว่าเพราะว่าเราน่ะแบบบ่ได้ตั้งใจว่าสิมานอนหั้นนะ
อ๋อ
แล้วเพิ่นว่าเออแล้วแต่เจ้าแต่เจ้าต้องคิดดีๆแต่เจ้าต้องมาเพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วพอดีมื้อวันศุกร์ก็ตัดสินใจแบบเก็บเครื่องเก็บของแล้วไป แล้วเบิดมื้อก็แบบเพิ่นเว้าให้ไปนอนพัก นอนอันฟังเบิ่งอาการ ฟังเบิ่งก็บ่เจ็บบ่ปวดหยัง
อืม
บ่รู้สึกหยัง บัดนี้ตื่นมาก็อยากมาบัดนี้บ่เสี่ยงเพราะว่าเราบ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดหยังบ่
แบบว่า ร่างกายนี่คือเพิ่นบ่ได้ชวนเจ็บชวนหยังเนาะ
แม่นแล้วบัดนี้คิดว่าแบบเออคันเพิ่นสิให้เรามานอนแบบนี้เราก็ เสียเงินซื่อๆเพราะว่าเราเสียค่าอยู่ค่ากินหั้นนะ
แม่น
เราก็เลยว่าอยากขอมาบัดนี้ทางท่านหมอเพิ่นมาบัดนี้เราก็เลยว่าอัน เราบ่รู้สึกเจ็บสึกปวดหยังขอเมือได้บ่แล้วเพิ่นว่าเออคันว่าเป็นแบบนั้นก็ไปกวดอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อื
ก็เลยไปเอโกอีกเทื่อหนึ่ง
ม
ทางท่านหมอใหญ่แหละบัดแล้วเจ้าเอามาแจ้งข้อยเด้อพอดีเพิ่นเว้าว่าโอ๊ยเมือบ่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
โดย
น้ำข้าวปลาแต่มันขุ่นแรงแบบแนมหาหยังบ่เห็นเลยเพิ่นว่าจั่งซี้นะ มันก็เหลือน้อยแล้วพอดีเพิ่นเว้าแม่สิใส่ยากระตุ้นให้
ใช้ยาเอาอันนี้เนาะ
แม่นอันนี้ก็คือว่าใส่ยาเอา
โอ้บ่เอาง่ายๆซักบ่แม่นคลอดธรรมชาติเด้นี่เนาะ
แม่นแบบใส่ยากระตุ้นเอา
ใช้ยากระตุ้นเร่งเนาะบังคับเอา
แม่น เพิ่นเว้าว่าแม่สิใส่ยาให้คลอดเพิ่นว่าจั่งซี้แหละ เพราะว่าปลาโดนมันเราบ่รู้ว่ามันสิเป็นหยังหั้นนะเพิ่นว่ามันอันตรายหั้นนะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วนี่เนาะ
แม่นเพิ่นก็เลยใส่ยาให้
น้ำปลาคาวแห้งนี่มันรู้สึกว่าอาการบ่อันนี้ใดๆ
แม่น
อันนี้นะเนาะ
เพิ่นก็เลยว่า แม่ใส่ยาให้แต่มื้อวันเสาร์ วันเสาร์พอดี
อื ม
12 โมงปลายจั่งได้
12 โมงปลายเนาะ
แม่นคันสิว่าเกิดธรรมชาติก็มันก็แบบมียากระตุ้นอยู่แล้ว
มียากระตุ้นเนาะ
โดย
เอ้าบาดนี้ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ลูกชายเนาะ
โดย
เออบ่ล่ะได้น้องชายเนาะ
ขนาด เกิดมาก็แห่เพิ่นพันคอ
เอ้าคือว่า
แห่พันคอโดยแล้วก็จนหน้าแหล่แบบหน้าก่ำเบิดเลย แบบช้ำเบิด
อ๋อ
แล้วทางท่านหมอผู้ทำคลอดให้เพิ่นว่าดีแล้วเอื้อยที่เจ้ามาทันเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพราะว่าน้ำข้าวปลาเจ้ามันขุ่นแล้วเพิ่นแนมหยังบ่เห็นหั้นนะ
ส่องบ่เห็นเนาะ
แม่นแล้วบัดนี้ เกิดมาแล้วเพิ่นว่าป๊าว่าแห่เกี่ยวคอว่าเด็กน้อยนี่ เกือบได้ว่าคันเจ้ามาช้าคันเจ้าชะล่าใจแหน่หน่อยหนึ่งคันเจ้าเกิดเองนี่เด็กน้อยอาจสิบ่รอดเพิ่นว่าจั่งซี้นะ
เออก็บ่
แล้วเพิ่นว่า ก็ดีที่เจ้ามาทันแล้วเพิ่นอั่นใส่ยาให้
อืม ถือว่า
มันก็เลยเกิดมาก็ได้เอาไปอบ
ต้องไปอบอยู่ได้นี่เนาะเพราะว่า
แม่นเพราะว่าให้เลือดเพิ่นแล่นอิหยังเพราะว่าเพิ่นหน้าเขียวทางพ่อเพิ่นไปอุ้มมาเอ้าหน้าคือเป็นจั่งซี้อิหยังหั้นน่ะแบบเขียวเบิดทางท่านหมอว่าเขียวขึ้นไปห้องอบอิหยังซี้นะทางแม่ก็ยังบ่ทันได้เห็นฮอดหน้าลูกซ้ำได้ยินแต่เพิ่นเว้าจั่งซั้น
เออ โดย อ๋อเนาะ
เพิ่นน่ะ3 โล 2ปกติคันว่าเพิ่นแข็งแรง3 โล 2เพิ่นสิบ่ได้อบหั้นนะ
ตอนนี้อันออกมาจักโล
3 โล 2
3 โล 2ป้าเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะบ่ได้มีมุ้งครอบบ่นี่ฮะ
โดย มีอยู่ มีอยู่ค่ะยังบ่ทันได้
เออ แมงวันคือนั่นแท้นี่เนาะ
โดย
เออเพิ่นนอนอยู่นี่เนาะ
โดยมาแล้วก็แม่เฒ่าอาบน้ำให้แล้วก็นอนแต่ตอนมาพู้นยังบ่ตื่นเลย
อื ม เลยเอาเนาะก็ถือว่า ทางแม่และลูกก็ปลอดภัยไปด้วยดีเนาะ อืมเพิ่มเติมแน่ก็ <laughs>
ก็เกือบหั้นแหละคันสิว่าคันเราใจเย็นแหน่หน่อยหนึ่งก็เกือบอีหลีบ่เสี่ยงเอ้ย
ไปบ่ทันเนาะ
แม่นไปบ่ทันก็ขอบใจหลายๆคนที่มาแบบว่า มาบอกเรามาเตือนเรานะแบบแบบมันก็เลยมาโดนแล้วเป็นหยังคือบ่ไปหาหมออิหยัง
แม่น
พอดีมื้อนั้นได้สาวหล้าพาไปก็เลย ไปกวดว่าเพิ่นเว้าแบบนั้นก็เลยตัดสินใจไป ปานน่ะคันเพิ่นบ่ใส่ยากระตุ้นก็อยากมาเพราะว่า เนาะคันไปนอนอยู่ซื่อๆก็มันก็บ่มีผลหยังกับเราหั้นนะ
แม่น
แล้วพอดีเพิ่นว่าเพิ่นสิใส่ยากระตุ้นให้เราเราก็เลยอยู่ต่อ
เออ
ก็เลยได้คลอดเพิ่นนี่แหละ
โดยๆเอาเนาะปลอดภัยด้วยดีชื่อยังตั้งแล้วบ่
ยังบ่ทันได้ตั้ง
ยังอยู่เนาะ
โดย
โอ้
ยัง
โดยๆ
บ่รู้ว่าสิตั้งชื่อหยัง
อืม สิบ่แม่นปีใหม่ซะบ่เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยใกล้ปีใหม่เด้เนาะ
<laughs> ใกล้ปีใหม่
<laughs>
เกือบฮอดปีใหม่เลยเนาะ
เออใกล้แล้วเดะเนาะ
แม่น
อีกบ่กี่มื้อเอง เอาเนาะก็ถือว่าอยู่หม้อกำแบบคือฮีตคองประเพณีเราเนาะ
โดย
ต้มน้ำอันนี้หม้อน้ำกินเนาะ
แม่นมันกิน
กินตลอดเด้อนี่เนาะกินทั้งกินทั้งอาบจนว่า
แม่น
ครบกำหนดมื้ออยู่จักมื้อจ้ะ
แม่น อันนี้ก็ยังบ่ทันได้รู้อันนี้ค่ะเพราะว่า น้องแอดดี้นี่บ่จื่อ แบบว่าอยู่เพิ่นน่ะจักมื้อหั้นนะบ่รู้ว่า11มื้อบ่หรือว่า17มื้อคันว่าอยู่17มื้อก็สิหลุดลงมา คันว่าอยู่11มื้อก็สิหลุดลงมาหั้นนะเพราะว่าทางนี้น่ะจื่อบ่ได้มีแต่ต้องสิถามย่า
อ๋อ อืมเอาง่ายๆซะ ถ้าคนก่อนนี่คือขึ้นอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ต้องอยู่เพิ่มบัดนี้คนอยู่หลังต้องลดเนาะ
ลดลง
อ๋อ
เพราะว่าย่าเพิ่นจื่อว่า แต่ก่อนน่ะเพิ่นคุมให้อยู่หั้นนะ
โดย
อีเพิ่นสิให้อยู่ฮอด21คืนแต่ว่าทางนี้แบบบ่อยู่แบบเราแข็งแรงแล้วเราอยากออกหั้นนะ แล้วก็เลยบ่จื่อว่าเจ้าของนี่อยู่ฮอด17บ่หรือว่า11หั้นนะ
เออ
เลยต้องได้ถามเพิ่น
โดย เอาซะเนาะ มาเยี่ยมมายามครั้งแรกบ่เสียงกะเห็นแล้วบัดนี้ก่อนหน้ากะรุ่นนำกันตั้งแต่พู้นแหละถาม
โดย แม่นหลายคนก็ลุ้นแล้วก็เนาะก็คือว่าตั้งแต่เกี่ยวข้าวพู้นเนาะบัด
แม่นตั้งแต่เกี่ยวข้าวพู้นแหละ
แม่น
สงสัยจำเดือนผิดเนาะ
โดยตอนนั้นน่ะจำเดือนผิดบัดนี้ก็บ่ผิดเดะจนสิฮอด10เดือนอีหลี
อืม <laughs>
ยังทิศเดียวก็10เดือนคันว่าซั่นซะ
โดย
ที่แรกก็สิว่าให้เพิ่นคลอดเองหั้นแหละแบบคลอดธรรมชาติคันว่าเราไปกวดแบบว่ายังปกติดีอิหยังก็สิให้เพิ่นคลอดธรรมชาติว่าซั่นซะ
โดย
แต่อันนี้บ่ปกติเพิ่นก็เลยแบบให้ไปนอนพู้นหั้นนะ
โดย เอาซะเนาะบ่แลงนี่ก็ทาง หมู่เพื่อนใกล้เคียงนี่เพิ่นก็สิมานั่งมาชุมอยู่นี่แหละเนาะ
โดย
พออุ่นนั่นแหละเนาะแต่ว่าอุ่นค่ำพี่น้องแต่ว่าก็ จนฮอดมื้อออกพุ่นแหละเนาะ
โดย
ว่าจักมื้อ
อืม
โดยเอาซะเนาะบ่เสียงก็ซื้อ เอาล่ะเอาเจ้าเอาหมักส้มเด้อ
ขอบใจนะ
หมักส้มแล้วก็ นมนำแต่ว่าของทางคนน้อยนี่ เป็นผ้าอ้อมเนาะ
โดย
แล้วก็จะมีครีมเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ครีมอาบน้ำหั้นแหละเนาะตัวนี้จำเป็นต้องใช้
โดย
อ่า ไว้ให้เพิ่นนั่นแหละ
นี่ก็ขอบมกขอบใจบ่าวเชียงหลายๆเด้อที่มา ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อแล้วก็ขอบใจ FC ที่อยู่ฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรืออยู่ต่างประเทศเนาะที่เพิ่นเป็นห่วงที่ให้กำลังใจมาตลอดเนาะที่ลุ้นมานำกันมื้อนี้ก็รู้แล้วเนาะ
โดย รู้ผลแล้วเนาะ
มื้อนี้ก็ คลอดแล้วมื้อนี้ก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกก็ขอบอกขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> โดย โดยอ้าวเนาะอยู่ดีมีแฮง เอาซะเนาะบ่เสียงกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อเนาะ
โดยสบายดีเด้
เอาพุ่นแหละรอบหน้ารอบในเดี๋ยวเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่
อ ขอบใจเพิ่นแหละลูก ขอบใจเด้อ
สบายดีมั้งล่ะ
ขอบใจเด้อ
<laughs>
สบายดี
เนาะ เอาเนาะบ่เสียงกลับก่อนบัดนี้ขอไม้แน่เนาะ นี่แหละเนาะกินน้ำต้มน้ำร้อน
โดย
ผู้ผัวก็ แน่นอนอยู่แล้วเนาะต้องบ่ได้นอนแหละพี่น้องเอ้ย
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
บ่ได้นับได้นอนในช่วงนี้นะ ต้องแล่นหมอนอกหมอในเนาะคันสิเว้าก็ เนาะใช้อันนี้บ่หม้องอาบนะ
โดย
อาบน้ำอยู่นี่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย เอาบาดนี้เนาะโอ้ออกมานอกพี่ก่อน เห็นจ้อยๆพี่น้องเอ้ย เส้นน้ำอีกแล้วมันแดงนี่ โอ้เนาะโอ้เพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกมีพี่น้องเอ้ย โอ้พอได้อยู่ได้กินเนาะ คักอยู่เนาะนี่ ผักบัวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะผักบัวเบยบ่นี่ ผักบัวน้อยเนาะ คักอยู่ผักบัวนี่พี่น้องเอ้ยมันหอมเนาะใส่ลาบใส่ก้อยนี่ก็คัก อันนี้เป็นหนองสระอันนี้เนาะเพิ่นตักเอาน้ำมานี่แหละมาขุด ผักขุดหญ้าเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนเราก็ หลังใหญ่อยู่แต่ว่าเป็นเฮือนทรงเก่าเนาะ ตามกาลเวลา ปวกก็กินไปเบิดหลายผุพัง ลมแฮงนี่กินนี่สังกะสีนี่บุบบั่มบุบบั่มได้นี่ ตัวเนาะ เอาโอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มาอัปเดตเนาะบ่เสียงกะให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชม ติดตามรุ่นนำกันตั้งแต่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ไปเกี่ยวข้าวนาบ่เสียง บ่เสียงก็มาอัปเดตเบิ่งระยะหนึ่ง มารอบนี้ก็ คลอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าปลอดภัยทางแม่ทางลูกเนาะแต่ว่าลูกนี่ก็ อุปสรรคแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ คลอดออกมาก็ เพิ่นฮ้อง สายแห่เนี่ยคันพาดคอเนี่ยประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทำให้คนน้อย ไปอยู่ในห้องอบก่อน นี่ก็ถือว่าเป็นคืนที่3แล้วเราก็ ไปเนาะบ่เสียงลาพี่และน้องไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันค่ำมันมืดแล้วเนาะอากาศก็เริ่มหนาวพี่น้องเอ้ย จังได๋ก็บ่เสียงเนาะก็ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจทางบ่เสียง และก็ทางทีมงานเฮาตลอดมาพี่น้องเนาะ จังได๋ก็ อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจกันร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องเนาะ ไปก่อนพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนสบายดี